ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับหญิงอีกเช่นเคยนะคะ หญิงวลัยทิพย์ภพธีรธรรมค่ะ วันนี้นะคะ หญิงพาแบบว่าทุกคนมาดูอะไรที่แบบว่าสวยงามตื่นเต้นค่ะที่สนามมวยลุมพินีของเรานะคะ ก็คือมิสแกรนด์ทั้งหมด 45 ท่านนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราตามเข้ามาดูบรรยากาศด้านในเลยค่ะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ ตามหญิงมาเลยจ้า สวัสดีค่ะคุณโน้ต
สวัสดีค่ะ
ค่ะจะรบกวนให้คุณโน้ตแนะนำตัวด้วยค่ะวันนี้
ค่ะโน้ตนะคะจากต้องเรียกว่าเป็นทีมกองประกวดละกันเนาะเป็นตัวแทนน้องๆเหล่าสาวงามทุกท่านนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ยินดีมากเลยค่ะที่ว่าวันนี้เราได้มาร่วมกิจกรรมที่สนามมวยลุมพินีที่นี่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
รู้สึกว่าแบบขลังแล้วมันก็ยิ่งใหญ่อลังการมาก
มีความขลัง ใช่ค่ะ ก็คือกิจกรรมที่ว่านี้เราก็จะเป็นกิจกรรมทั้งหมด 5F ใช่ไหมคะตามนโยบายของ
ใช่ค่ะตามนโยบายของกรุงเทพมหานครเลยเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวของเรา
ค่ะ ค่ะ 5F ของเราก็จะมี Food Film Fashion
Food ฟิล์มแฟชั่นแล้วก็ fighting แล้วก็
Fighting
festival
Festival ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ Fighting ซึ่งเป็นศิลปะการต่อสู้ของไทยเราก็คือมวยไทย
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะคะ วันนี้น้องๆสาวงามนะคะ ก็มาร่วมเรียนมวยไทยกับเราค่ะ เรียนแบบเบสิกแล้วก็มีไหว้ครู
ใช่
มีกิจกรรมดีๆ สร้างสรรค์ค่ะ มีอะไรอยากจะฝากบอกแฟนๆ ของ Miss Grand ไหมคะคุณโน้ต
ก็ต้องบอกว่าติดตามผลงานของมิสแกรนด์ทุกๆจังหวัดแล้วก็ติดตามผลงานของมิสแกรนด์กรุงเทพแล้วก็สระบุรีด้วยนะคะ
ค่ะ ฝากทุกคนด้วยนะคะ
ฝากทุกคนให้กำลังใจน้องๆเหล่าสาวงามด้วยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณคุณโน้ตมากนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สำหรับกิจกรรมดีๆที่มิสแกรนด์กรุงเทพมหานครและมิสแกรนด์สระบุรีได้มาร่วมกิจกรรมด้วยกันวันนี้ที่สนามมวยลุมพินีของเรานะคะ คือกิจกรรม 5F ตามนโยบายของกรุงเทพมหานครค่ะ ตามที่รัฐบาลได้มีนโยบายผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ความเป็นไทยโดยเฉพาะอุตสาหกรรมวัฒนธรรม สร้างสรรค์ที่มีศักยภาพ 5F อันได้แก่ Food อาหาร ฟิล์ม ภาพยนตร์และวิดีทัศน์ แฟชั่น การออกแบบแฟชั่นไทย Fighting ศิลปะป้องกันตัวแบบไทยหรือที่เราเรียกว่ามวยไทยนี่เองค่ะ และสุดท้ายค่ะ Festival ค่ะ เทศกาลประเพณีไทยสู่ระดับโลกเพื่อช่วยสร้างรายได้และภาพลักษณ์ที่ดีให้แก่ประเทศ กระทรวงวัฒนธรรมนะคะ ได้ปรับบทจากกระทรวงสังคมสู่กระทรวงสังคมเศรษฐกิจค่ะ มีเป้าหมายการขับเคลื่อนงานศิลปะวัฒนธรรมและศาสนา ถือเป็นการรีเซ็ตประเทศไทย โดยการขับเคลื่อนสังคมและเศรษฐกิจด้วยวัฒนธรรม ตามนโยบาย การเปลี่ยนฉากทัศน์วัฒนธรรมสู่ก้าวที่มั่นคงและยั่งยืน ส่งผลให้เกิดประโยชน์อย่างยิ่งต่อประชาชนและประเทศชาติ ทั้งมิติทางสังคมและเศรษฐกิจสำหรับโครงการไทย 5F Soft Power เป็นหนึ่งในแผนการดำเนินงานขับเคลื่อนมุ่งให้ทุกภาคส่วน ทั้งหน่วยงานรัฐและเอกชน เครือข่ายวัฒนธรรม ชุมชน ประชาชน ให้ความสำคัญ ร่วมมือกันนำวัฒนธรรมมาพัฒนาประเทศในทุกมิติ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ด้านเศรษฐกิจการค้า รวมทั้งภาพลักษณ์ที่ดี ให้ไทยเป็นหนึ่งในจุดหมายการท่องเที่ยว อีกทั้งสร้างสรรค์ศิลปะวัฒนธรรมที่สำคัญ และทรงอิทธิพลของโลกด้วยนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับ ปามี่สิทธินวัฒน์มิสแกรนด์สระบุรี เชียร์ดังๆนะคะ พบกับน้องแจม สิทธิ์ลุมพินีมิสแกรนด์กรุงเทพมหานคร เริ่มชกได้ เชียร์ดังๆค่ะเชียร์ดังๆค่ะ สิทธิ์นวัดกับสิทธิ์ลุมพินีค่ะวันนี้ โอ้โหโอ้โห โอ้โห แม่เจ้า โอเคค่ะ รับใบคะแนนค่ะ รับใบคะแนนค่ะ มาเลยค่ะ เชิญกองเชียร์และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องของนักมวยทั้งสองท่านขึ้นบนเวทีเลยค่ะ เสมอค่ะ ฝีมือเท่าเทียมสวยเท่าเทียมค่ะ ขอเสียงปรบมือให้นักชกในวันนี้ด้วยค่ะ
แล้วก็ทีนี้ก็ได้แบบว่ามาดูหลักการต่อยมวยต่อยมวยนี่ก็มีดีหลายอย่างนะคะไม่ได้แค่ศิลปะการความเป็นไทยก็ยังมีการแบบว่าช่วยร่างกายแข็งแรงด้วย
ใช่ค่ะ
หลังจากที่เราแบบไปลดน้ำหนักเราก็เลยชื่นชอบการต่อยมวยแล้วก็ติดตามดูนักมวยอะไรตลอดเลยกลายเป็นเริ่มชื่นชอบดูมวยไปเลยค่ะว่าเรียนท่ามวยที่ถูกต้องมาดูมวยที่นี่แล้ววันนี้ก็ดีใจมากๆเพื่อที่จะเอาไปสอนเด็กให้รู้จักพื้นฐานทักษะมวยที่ดี
ค่ะขอเล่าความรู้สึกที่เข้ามาก่อนก็คือขนลุกมากแบบมันแบบขลังมากแบบทั้งป้ายเวทีลุมพินีเนาะแล้วก็แบบแสงไฟที่มันแบบ สะกดจิตเราอะมันแบบดูขลังมากค่ะแล้วคือหนูอะเป็นลูกครึ่งใช่ไหมคะหนูมีเพื่อนชาวต่างชาติค่ะเพื่อนชาวต่างชาติเขาจะไปอยู่ที่เกาะเต่าใช่ไหมคะเกาะเต่าก็จะมี ครูสอนมวยค่ะแล้วเขาก็แบบว่าเขาชอบพี่เขาซายมากแล้ววันนี้หนูมาเห็นเวทีจริงอะหนูก็จะไป confirm กับเขาว่าที่นี่แบบขนลุกแล้วมีพลังมากค่ะ
สวัสดีค่ะพี่หน่อย
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่หน่อยครับ
ค่ะ
เป็นนายสนามมวยครับ
ค่ะ ก็วันนี้เป็นแบบว่าเป็นคอนเทนต์ที่แบบแปลกใหม่ใช่ไหมคะพี่หน่อย
ใช่ไหม
ไม่ได้เจอแต่แบบว่าหมัดเท้าเข่าศอกไม่ใช่นะคะ วันนี้แบบว่าดูสวยๆงามๆเห็นพี่หน่อยก็มาเร็วเหมือนกันนะคะ
สวยสวยมากตั้งใจจะมาเลยนะวันนี้ตั้ง
อ๋อตั้งใจมาแต่เช้าตรู่เลยค่ะ
ใจมาแต่เช้า
อยากจะให้พี่หน่อยพูดถึงกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ ของสาวๆ สาวงามมิสแกรนด์ทั้ง 42 ท่านที่มาในวันนี้ค่ะพี่หน่อย
ใช่ครับ คือรัฐบาลเรามีนโยบายซอฟต์พาวเวอร์ก็คือ 5F ในส่วนของ Fighting เนี่ย นโยบายรัฐบาลก็อยากจะให้เกิดความ ยั่งยืน
ค่ะ
แล้วก็เกิดความมีคุณค่า
ค่ะ
ขอพูดถึงความมีคุณค่าของนักมวย
ค่ะ
ของมวยไทยก่อนนะฮะ
ค่ะ
เริ่มแรกทีเดียวเราเนี่ยนักมวยไทยเนี่ยอยู่คู่กับคนไทยมาช้านานคือนอกจากในเรื่องของเป็น Mixed Martial Art แล้วเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ การฝึกสมาธิ
ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่จะต้องมีอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของ physical fitness ก็คือร่างกายต้องแข็งแรง
ค่ะ ค่ะ
นะฮะฝึก ความเป็นคนที่มีวินัยในตัวเอง
ค่ะ
เพราะว่าในการซ้อมมวยหรือการฝึกมวยนี่จะต้องเป็นคนที่ ขยันซ้อม
ต้องมีวินัยค่ะ
ยังช่วยในเรื่องของการ relax
ผ่อนคลาย
ผ่อนคลาย
เวลาเครียดจากการทำงาน S S S ซ้อมมวย
ถูกต้องเลย
ปลอดโปร่งโล่งสบาย
ปลอดโปร่งเคยเป็นไหมบางทีเรารู้สึกอ่อนแอเหลือเกินนะเราจะอยากจะลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
เป็นค่ะเป็นคือเหมือนพิสูจน์ตัวเองว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้อ่อนแอแบบนั้นนะเราสามารถทำทุกอย่างได้แต่มันอยู่ที่ใจเราว่าเราจะทำได้หรือเปล่า
ถูกต้องเลยนั่นคือ
ค่ะถ้าเราคิดว่าได้มันก็ได้
มันก็ได้นั่นคือก้าวข้ามข้อจำกัดของตัวเองที่เราคิดว่าเป็นเรื่องของการ
ใช่ค่ะ ค่ะ
make friend บางคนเขาเรียกมวยไทย lover ด้วยกันนะก็เลยมาเป็นเพื่อนกัน
ใช่ค่ะใช่
มานอกจากได้เพื่อนได้ enjoy แล้วก็ funny happy
ใช่ค่ะ
โดยมีมวยเป็นสื่อกลาง
ถูกต้องเลยค่ะพี่หน่อย
อันนี้ก็คือในภาพรวมของคุณค่าของความเป็นมวยไทย
กิจกรรมวันนี้ก็ผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะแล้วก็อยากจะฝากถึง FC ลุมพินี Boxing Stadium ไหมคะพี่หน่อย
ก็ขอเชิญ FC ทุกๆท่านนะครับ ที่สนามมวยลุมพินีเนี่ยเรามีการชกทั้งหมดตอนนี้ 3 แมตช์ก็คือในวันศุกร์ก็คือ
ค่ะ
วันลุมพินี
ค่ะ
ในส่วนของเช้าวันเสาร์ก็จะเป็น Fairtex Fight แล้วก็ในตอนเย็นวันเสาร์ก็จะเป็นลุมพินี World Championship Super Champ ครับตอนนี้เรามีอยู่ 3 แมตช์เชิญ FC ทุกท่านนะครับที่สนามมวยลุมพินีครับ
ได้เลยค่ะแล้วก็วันนี้นะคะก็เรียบร้อยแล้วก็จะขอลาทุกคนไปนะคะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะเห็นว่าดีมีประโยชน์นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ช่องลุมพินี Boxing Stadium ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ